สวัสดีครับ ตื่นแต่เด็กปลุกแต่เช้าคือเก่าครับนี่ กับพ่อค้าขนมครกนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับ มาฮอดตลาดตั้งแต่ตี 3 พุ้นละเฮามื้อนี้ มื้อนี้ได้ที่สองครับ โอ้ย ลงมาก่อนหมู่ นั่งขายผักอยู่พุ้น มาเช้าอีหลีครับ คือเก่าครับ เตรียมขนมรอลูกค้าครับ ทางนี้เจาะกล่องโฟมครับผม กับร้านขนมครกครับ นี่ หน้าของเราครับ ตี 3 ครึ่งเตาก็ฮ้อนได้ที่ครับ พ่อค้าก็จัดการหยอดขนมเลยครับผม มื้อนี้ตลาดใหญ่เนาะครับ เราก็ต้องฟ้าวมาเฮ็ดแต่เช้า เป็นเรื่องปกติของพ่อค้าขนมครกครับ ตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้า คันว่าชินบ่ก็บ่ชินปานใดหรอกครับ ก็เมื่อยอยู่ครับ เหนื่อยก็ต้องทน เพราะความจนมันน่ากลัวนะครับ เพิ่นว่า เป็นสโลแกนของพ่อค้าขนมครกเลยนะครับ ตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้า ตื่นก่อนไก่ครับผม นี่นะครับ การหยอดขนมครกของเราครับผม หยอดล้นๆเต็มๆเลยครับ มื้อนี้ถ่ายมาให้เบิ่งแบบจุใจเลยครับ แบบตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเลยครับ การขายของเขาครับ ก็สิได้ถ่ายก็ลักษณะนี้แหละครับ เป็นการตั้งกล้องถ่ายเนาะครับผม บางเทื่อก็ยากเฮ็ดขนมเนาะครับ เตาแรกสุกออกมาเลยครับ แม่ค้าลาวก็เป็นคนยกออกครับผม เตาแรก กรอบครับผม เฮามาแต่เช้าเฮาก็ค่อยๆเฮ็ดไปเนาะครับ ตื่นตี 1 กว่าเกือบทุกมื้อครับ ตื่น เพราะว่าแป้งขนมเฮานี่ จะตื่นเฮ็ดเนาะครับ บ่ได้เฮ็ดไว้แต่ตอนยามมื้อแลงครับผม เฮาจะตื่นเฮ็ดแล้วก็ออกมาตลาดเลยครับ บางคนเพิ่นว่าคือบ่เฮ็ดไว้แต่ยามมื้อแลง คันเฮ็ดไว้แต่ยามมื้อแลงขนมมันก็สิบ่งามเนาะครับ สำหรับทางร้านเรา ทางร้านเฮาเนาะครับ ก็เลยจำเป็นต้องตื่นแต่เช้านี่แหละครับ ขนมเริ่มสุกหลายแล้วครับ กรอบๆเหลืองๆแบบนี้แหละ ขนมครกร้านเฮาครับ
ตั้งใจจ้ะ กล่องละ 20 บาทเลย บอกนี่
ได้มาวันนัดกันยังไง มาให้ซื้อได้ยัง มาอาศัยเก็บเงินนำเขาเจ้า เพราะว่าเขาเจ้าเซ็นหลาย ของละ 700-800 ยา
สวยมาจักหน่อย แดดออก คนก็เริ่มมาย่างครับ รู้สึกว่ามื้อนี้การขายสิเป็นคล่องๆ แน่อยู่เด้ครับ ลูกค้าให้การตอบรับเป็นอย่างดีครับ สำหรับร้านขนมครกเฮานะครับ สำหรับผู้ที่เพิ่นมักเพิ่นก็มาซื้อนำประจำล่ะครับ เป็นลูกค้าประจำครับ ผู้ที่เพิ่นบ่มักในรสชาติก็บ่ซื้อก็บ่ว่ากันเนาะครับ สำหรับครีเอเตอร์นำกันครับ คันบ่อยากบ่ซื้อพ่อค้าบ่เป็นหยังเนาะครับ แวะมาทักทายกันได้ครับผม แวะมาถ่ายคลิปได้ครับ ร้านขนมครกเฮาเต็มใจเนาะครับ เต็มใจซอยเหลือกันครับ สำหรับครีเอเตอร์นะครับ ครีเอเตอร์นำกัน แวะมาทักทาย แวะมาถ่ายคลิปได้ครับผม ถือว่าเป็นการโฆษณาให้พ่อค้าไปในตัวนะครับ ช่วงนี้ขนมครกก็เริ่มเฮ็ดบ่ทันแล้วครับ ลูกค้าก็ต้องสั่งไว้เนาะครับผม และแล้วเราก็ขายหมดครับวันนี้ ก็ขอบคุณทุกการอุดหนุนนะครับ และก็ขอบคุณทุกการรับชมครับผม ขอบคุณครับ